สังคมในแต่ละยุคที่ผ่านมา มีเรื่องมากมาย ทั้งที่เราชอบใจและไม่ชอบใจ เรื่องไหนที่เราไม่ชอบใจ ก็จะทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน ขัดเคือง รำคาญใจ ฉะนั้น เราต้องรู้จักปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางก็จะพบกับความว่าง จะทำให้จิตของเราเริ่มนิ่ง เมื่อจิตของเรานิ่ง ก็แสดงว่าเรามีสมาธิ เมื่อมีสมาธิ ก็จะทำให้เกิดสติ เมื่อสติเกิดปัญญาก็ตามมา การที่เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญา ถึงคราวประสบกับความทุกข์ก็จะไม่ทุกข์ เมื่อประสบกับความสุขก็จะไม่หลง